สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับพรนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพรก็พาทุกคนมาอยู่กันที่โรงเรียนบ้านเราวิทยาคารนั่นเองสำหรับโรงเรียนบ้านเราวิทยาคารนะคะ ก็เป็นโรงเรียนต้นแบบการต่อต้านการทุจริตโตไปไม่โกงนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะพรจะพาทุกคนไปดูข้างในนะคะ ว่าในโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปกันเลยค่ะ
เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระพนมมืออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาธัมมังนะมัสสามิ และนักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนโรงเรียนบ้านเราโตไปไม่โกง
เป็นสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย สัพเพเทวา ขอส่วนได้เทวดา จริตระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนนะคะ บ้านเราวิทยาคารนั่นเอง ตอนนี้นะคะ เรานะคะก็อยู่กับ ท่านผอนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเราวิทยาคารนะคะดร รัตดาวันสุขจิตนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามผอนะคะว่าที่โรงเรียนบ้านเราวิทยาคารนะคะ มีคุณครูนะคะ หรือว่านักเรียนนะคะทั้งหมดกี่คนคะ
อ๋อโรงเรียนบ้านเล้าวิทยาคารนะคะ เราเป็นโรงเรียน ต้นแบบสุจริตนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1นะคะ ตอนนี้มีนักเรียนทั้งหมดที่125 คนนะคะครู 15 คนนะคะรวมทั้งผู้อำนวยการ1คนนะคะ ธุรการ1คนแล้วก็ภารโรง1คนค่ะ รูปแบบในการเรียนการสอนที่โรงเรียนก็จะมีหลักสูตรนะคะหลักสูตรโรงเรียนสุจริตแล้วก็ให้เด็กมีวินัยฝึกมี นัยฝึกความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็อยู่อย่างพอเพียงและที่สำคัญตอนนี้นะคะ ซึ่งเด็กต้องเป็นผู้มีจิตสาธารณะตามนโยบายหรือตามพระบรมราช ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ
โรงเรียนบ้านเราวิทยาคารโตไปไม่โกง